แอดยูเขาถามแล้วว่าแอดเป็นผู้หญิงหรือเปล่าครับ
อ้าวมันก็เทยเหรอสวัสดีค่ะ
คุณใจส้มครับไม่เล่นใน
<laughs>
ขออนุญาตแบก GM นะครับ
เย้ ขึ้น Master แล้ว
แบก GM สาวโคตรโหด
ไม่ทันได้ใช้ชีวิตเลย
ดูแต่ก็รู้พิกัดอะไรกัน
<laughs>
เวลาเปลี่ยนเวลา stream แค่ช่วงก่อนปีใหม่ครับเดี๋ยวหลังปีใหม่กลับไปเวลาเดิมครับ จะได้ผู้ติดตามใหม่ด้วย
มาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วครับชั่วโมงหนึ่งหรอ รอเสร็จก็จนหลับอ่ะเนี่ย
โอ้โหรอเสียโก้จนหลับ
ปกติตี 4 ตี 5นี่คือมา
ไป
เอาคืนนี้ไง
บวกบวกบวกไม่ใช่ stream นะครับจีตี 4 ตี 5
โอ้จบละ
วันนี้หายเฉยหายไป
ตอนแรกแบบ K2J ก็น่าสนใจนะเอาจริง
อันนี้เอาเสียงภาคโคราช
เป็นพักโคราชด้วย
จะดูเหรียญไหมยู แล้วแต่เลย ขอ100 เหรียญพอ
อยากเล่นด้วย
เหรียญพอละ
อยากเล่นด้วยหนึ่งใบแดงครับหนึ่งใบแดงขอ100 เหรียญขอ100 เหรียญแบ่งกันนะครับ100 เหรียญ100
เดินตามมาเดินตามมา
เหรียญ
หายไปแล้ว
เดินตามมา เอ้ยพับจีดูหน่อยเดี๋ยวก่อนน้องตอนนี้รักพี่ไฟก่อน
สวยสวย
พี่ไปไหน
เฮ้ยเกรียนมากเลยตอนไหนคู่ต้นเกมนะโอ้แม่งชอบว่ะชอบว่ะ
ใช่ป่าวะ
ไม่ต้องเอาออกนะชอบชอบชอบ
แต่มันก็ออก
ไม่ต้องเอาออกนะ
มันเป็นแค่อีเวนต์สิ้นปี
ทั้ง stream 100เกมเดียวครับไม่เกมเดียว
มันเป็นอีเวนต์สิ้นปีเฉยๆอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ร้อยเดียวครับเกมเดียว มีดาวสองไหมเอา ที่มันก้อยนะครับ
ก็แลบกับมาพี่ คิดว่า200สนุกได้กระจัง กันลองถามพี่เขาหน่อยดิ
เขาอ่านนะแต่ไม่ตอบนะ
โอ้
ตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ
น่าอะไร คนดูดูดิทำไมมันเป็นแต่กับผมวะคนดู
อื ม
อันนู้นก็โดนอันนี้ก็โดนอะไรวะทำไมเป็นแต่กับผมวะคนดู
อะไรเหรอ
ดีครับพี่น้อยสวัสดีครับ
ครับพี่ฮาวปีใหม่ไม่ได้เที่ยวครับน่าจะไลฟ์ข้ามปีมั้ง
หิวเกิน100ได้เกมเดียวเรื่องของกู ไม่พอใจก็ไม่ต้องเล่น
ใช่ไม่บังคับเนาะ เขาผมเมื่อวานก็มีอยู่
ไม่ได้บังคับเนาะ
หึ
แบบเขาบอกแพงไงเขาบอกว่าช่องนู้น 100 เล่น4เกมผมก็บอกให้ไปเล่นกับเขาเลยบางช่องเขา100ก็ได้ทั้ง
ทั้ง stream เท่าไหร่ครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
stream เลยนะ ไปเล่นเลยแต่ช่องเราเกมละ 100ไง
เออ ไม่ไหวครับไม่ไหว
ไม่ได้บังคับเล่นอยากเล่นก็โดนไม่อยากเล่นก็แค่นั่งดูแพ้ก็ไม่ต้องโดน
แรงเอาก็พูดความจริงอ่ะพี่น้อย
เนาะคนดูเนาะ เขาแลบกับ M on U ไม่ได้นะ skin เยอะซะด้วยดิ ไม่รู้จะออกแบบ
เออ
โอ้โห
ชุดอะไรเลยอะ
skin มีเป็นร้อยอ่ะ มีแฟนยังครับยัง
เฮ้ยเฮ้ย ยานแม่มารับแล้ว
ตีสี่เลิกเล่นแล้วครับ
โอ้สองตัวเหรอ ตรงโก้สองตัวเหรอ
ใช่หรอข้างบนเหรอ
เมื่อกี้มันขึ้นจุดอ่ะไม่ใช่เหรอหรือบนยานวะ
มี
โอ้ย โอ้ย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 ไปเลยไปให้ไวไปให้ไวไปให้ไว เจ็บไหมคนพูดเขาไม่เจ็บหรอกนะ
หมดละหมดละ เอาเลยเจ๊
อ้าว อ้าวเกลี้ยงเลย
โดดตามมาด้วยวะ
ไปแบกกับโก้จริง สงสัยน่าจะไม่ได้หรอกพี่
<laughs>
โอ้โหร้านดัง
เออ
กินแล้วครับกินแล้วกิน เกี๊ยวทอดแล้วก็ตอนเช้ากินไข่เจียว
เอาให้ซัปเปอร์
โอ้ยขม
ด้านล่าง
ตัวไหนอ่ะ
โกนหนวดอ๋อเล็มไม่เฉยครับเล็ม
รู้สึกแค้นแค้นแค้นอะไร
ว้าว
พอแล้วกับลุงตู่
มหาเวทพนักงาน
เอ้ย หิวแล้วหิวแล้ว
ส่งคืนไปแล้วครับ
สายบ้าน
บ่โหดรอ
เฮ้ยข้างหลังเข้าอ่ะ ข้างบนสองตัว บนสลิง
เฮ้ยแล้วตัวมันเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย
พอมาร์คเจ็บ ตัวไหนอ่ะ
ผมชอบตอนพี่มีหนวดมากกว่าเอามันก็ต้องโกนบ้างน้อง แต่เวลาใช้งานก็จะกระจีทำไงอะน้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่มีวอ
เออมันหนีละมันหนีละ อุ้ย โอ้อยู่ซ้ายมือ ขึ้นมาทำอะไรวะ
โอ้โห
โอ้โหบอกกูเป็นตีเลย
โอ้โห เอ้ยถ้ามีไอ้วอลรอดมานานยังชั่วโมงหนึ่งครับชั่วโมงนึงรอด
พวกเข้าตู้ด้วย
ถ้ามีไอ้วอลรอดเว้ย
พี่ต้นกล้าด่าคาตีมแน่น่ะตีมเอ๊ะแบร์มันนี่มันหลอนอะไรเนี่ย ไอ้จักรต้นกล้าไหนน้องบ้าไหมเนี่ย
โดน
จ้าไม่ได้ขึ้น stream เลย
เออ ทำไมจะโปรโมทเขาเหรอให้คนดูไปดูเขาเหรอ ยังไง ฮะ น้อง อันนี้คือแบบโปรโมททางอ้อมเนี่ย
อยากเล่นสไนเป็นบ้างเลยวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กับใครต้นกล้าไหนบ้าปะเนี่ยน้อง
โดน โดนตื้บโดนตื้อ
ไปลงไหนอ่ะลงที่เดิมเหรอ
ลงที่เดิมแล้วสี่ตัวดูดิมันเดินดิ
อุ้ยเต็มเลย
สวัสดีครับพี่บิวขอบคุณใจส้มครับ
มาเลย
เอาคุณตี้ยิงกัน
พี่แบร์มานี่ดิพี่ฮะ มันหลอนอะไรมันเนี่ย
พอสิรอดบอ
โอ้เมาส์ล็อกเมาส์กูล็อกไอ้เจ้มันนั่งกูยิงไม่โดนโอ้เมาส์ล็อก100 เหรียญได้หนึ่งเกม100
ขวาดีกว่า
บาทครับ100 บาทครับ100 เหรียญ เหรียญหรือยัง
เฮ้ยใครจะล้มอ่ะ
เฮ้ยสวัสดีครับพี่แววสวัสดีครับ
เฮ้ย ก็ผมโหลดมาสองตัวไปก่อน
บนฟ้าเหรอ
อยู่ตรง ไอ้เจ็ตสกีอ่ะแล้วก็ไอ้หลังป้อมตรงนี้ เนี่ยไอ้ mark มัน mark จุดเหมือน PUBG เลย
อ่ะ
เออเออ
สวัสดีครับ วันเสาร์ มีแต่ซิมหลอน
แล้วข้างในหายไปไหนเนี่ย
อ่ะ มันหยิบไปป่ะ
อ๋อไฟ ผมหาย มันโยนทิ้ง เกลื่อนเลยเนี่ยโอ้โห ข้างในคือมันโยนทิ้งตามพื้น
มันกระจายเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เออมันโยนทิ้งตามพื้นอ่ะมันทำไมน่ะ
คือมันไม่เล่น
มันจะตัดกำลังไงมันจะตัดกำลังไม่ให้เราเล่นไง
มันไม่เล่นอ่ะมันโยนทิ้งอ่ะ
เฮ้ย
ก็ทิ้งตะไคร้เลย ตะขออ่ะ เฮ้ย ไม่มีกระสุน ไปไปไป ไป19 คนแล้ว วงเบลอเลย
ไม่เก็บนี้หรอกผมคืออย่างเดียวเลย
เพิ่งได้หนึ่งเลย
ขอบคุณใจส้มครับที่มาริโม มาริโม
เฮ้ยโดนโดนโดน
เก็บอะไรอยู่ได้อยู่
คิมแทโก้อะ คือใครวะเนี่ย
ที่เสร็จก็หกเป็นแพ็ค
โอ้โห
ที่สอนทำแบบกดแรงเป็นทีมแล้วทำให้อยู่คนเดียวได้ไหม
เอาซะ นะ
อ๋อ
อ๋อกด 14อย่างเงี้ยเหรอครับ
คืออะไรอ่ะ กด14เหรอ
ได้เหรอโอ้
ก็กด14อ่ะ
เดี๋ยวผมทำคลิปสอนนะพี่รอผมก่อน
ต้องคำสอนเลยเหรอ
<laughs> ลงทุนจัด
<laughs>
ลงทุนนะ
อืมครับ
สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับวิธี
วิธีการกด14แรงนะครับทำให้เจอเป็นทีมแต่เราอยู่คนเดียว
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ก็จะขึ้นได้ชีวิต เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงมา
ต่อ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 เฮ้ยมันค้าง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 โอ้โอ้เป้าล็อกเป้าล็อกค้างค้างนะ
เขาฆ่าแบบนะ
ค้าง
นะ
ดาว
เฮ้ย
เอ้ยโปรหลุดแม่งค้างเฉย
มันยิงได้ไง
อย่าหาทำอ๋อเผื่อบางคนไม่รู้ไงเป็นวิทยาทาน ให้แก่เด็กและเยาวชน
แล้วไม่แล้วในคลิปก็ต้องโชว์นะแบบลงไปแล้วก็ตุยอ่ะ
อืม นี่ครับนี่ดู กระทุบตายปั๊บ
นะ
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อไงว่าไม่14
เออ จริงจริง
เอ้า
มันไม่มีตัวเขาจะไหมครับ
รถเต็มรถเต็มไอ้ตรงมอเตอร์เวย์อะไรนะเขาเรียกว่า M9 ไหมพี่โอ้โห
ไม่หมายถึงตัวนี้สิไม่ใช่นะ
เห็นออกข่าวแบบ20 โลอ่ะยาวอ่ะ
เออ
รถยาว20 โลอ่ะ สเก็ตบอร์ดน่าจะสิ้นปีครับ
โอ้ย
ไปเท้าขึ้น อ๋อข้างบนเหรอ
เนาะ
ขึ้นไปทำอะไรวะ
มัน
ฉันอยากจะถามว่า
เออเดี๋ยว
เธอขึ้นไปทำอะไร
อายุ 23 ครับ ไม่เองด้วยสตรีมเมอร์
โค้ดอันนี้ครับเข้า Google เลยครับเติมโค้ด FreeFire
ไม่
ทำไมเขาออกจากในเกมอ่ะเติมโค้ดอะแอดอยู่
อะไรนะ
เติมโค้ดอ่ะ มันไม่มีในเกม
ทำไมเหมือนมีเสียงจากตรงนี้เลยวะ ใช่ไหม คิดไปเองปะวะ
ใช่ใช่ครับใช่แน่นจริง
โอ้โห SVDY แตกต่างเยอะขนาดนี้ โย
โอ้
นะครับ
อ้าว อ้าว
ตอนนี้นะเราไปลงไปเอาซื้อสไนก่อน ไม่มีสไนเราเล่นไม่ได้หรอกช่วงนี้
<laughs>
อะไรคือช่วงนี้เล่นปืนอื่นไม่ได้เลยเหรอครับ
เอ้ยมีตัวไปอายุ เล่นไม่ได้นะครับตอนนี้
สเก็ตบอร์ดน่าจะสิ้นเดือนครับ
เสพติดสไน
สิ้นปีอ่ะ
อายุ
ฮะ แล้วเป็นพายาอยู่
สวัสดีครับพี่มี่สวัสดีครับ ครับ อ่ะ เดี๋ยวหนึ่ง
ไหน
สามสี่ กับ
พาขึ้น
นี่น่าจะตัวตรงค้างเนี่ย
เอ้า ของตัว รอดปะโอ้โหเลือดเด้งซะ เฮ้ย
ทำไมมันมีตัวทำไมวะ
ที่ตู้เหรอ
เออ
ทันปะวะ อุ้ยเกือบไม่ทัน ลงเถอะ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้ยโอ้โหแม่งดักอ่ะ บนเสาแดงชั้นที่สองจากบน
มาแล้วก็จังต้องถึงของผมไหม
ขอมา
ต้องให้ผมไปเติม
อ๋อ
มันขึ้นไปทำอย่างวะ
โอ้หลังเข้าอีกโอ้ยิงเยียสามตัวขนาดไหมเออ
สามตัว
เออ
สามตัว
เออสามตัว
<laughs>
เจ้าขอบคุณครับพี่มี่ผมครับ เปลี่ยนเวลา stream แล้วเหรอครับ ครับ
นะ อืม อ๋อสไนถึงเงินที่28อ้าวก็แค่วันนี้ดีกว่า2 วันเสาร์อาทิตย์21 28แต่ว่าไม่รู้ว่ามันหมดเที่ยงคืนวันนี้หรือว่าตี 4พรุ่งนี้
ตลาด
แอดเป็นผู้หญิงเปล่าคะเออแอดยูเขาถามนะว่าแอดเป็นผู้หญิงหรือเปล่าคะน่ะ
อ้าว อ้าว
ครับอิมแพค
หัวกระเทยเหรอ
เพื่อน
หัวกระเทยเหรอ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณใจป้อมครับเฮียเอฟไม่เล่นในมือถือเหรอครับ
<laughs>
เล่นในคอมครับ
ไม่เล่น
สามตัวว่ะ
เล่นทำไมมือถือ
<laughs> ก็บอกไว้ว่าไม่เล่น
ผมมีคอม
เฮ้ย 213
ขอเช็คช่วงล่างหน่อยเดี๋ยวบอกว่าหญิงแท้ไหมนะไออิมมันบอกนะ
13
แอดยู
ทุเรศไออิมแพก
เออ
ไอเด็กเป็ด
รีบ
อ่ะ เอ้ย ไอโกโช อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ เออ เอ้ย
มาดิวะ29 GM มาดิวะ ขออนุญาตแบก GM นะคร
เยั้
บ
ขึ้น master แล้ว
โอ้แม่งเอ้ยโกงว่ะเล่นในคอมเล่นสไน
โอ้โห